ยกมือ ถ้าไม่มีใครยกมือแปลว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ คำที่สองไปได้หรือยังเอ่ย อะไรเอ่ย
นี่ของของเธอ
ออมสิน
นั่นของของฉัน
ออมสิน
มันสับเปลี่ยนกัน ฉัน
ออมสิน
คืนให้เธอ
เอ๊ะเขียนอย่างไรนะออมสิน
นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน
เรียบร้อยยังคะออมสิน
ฉันคืนให้เธอ
อ้าวต่อไป คำที่สามนะคะ
นี่ ของของเธอ นั่นของของฉัน
คำว่าอะไรเอ่ย
มัน สับเปลี่ยนกัน
อะไรคะ
ฉัน
เก่งมากดอกไม้ ดอกไม้
นี่ของของเธอ ที
ดอกไม่้
ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ
คำต่อไปไปได้หรือยังคะนักเรียนปลายทาง ไปได้ยังคะ คำที่สี่ ห้องนอน ห้องนอน ห้องนอน
ฝนตกแดดออกนกกระจอกแปลกใจโผพินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าวนกนาวครวญครางพี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน หุยหุย หุยหุย ฝนตกแดดออกนกกระจอกพัก
คำต่อไป ไปได้หรือยังเอ
พอ่หายเหนื่อยออก
ย คำสุดท้ายคำที่ห้า
บินจรพายพัน ขอบใจพี่มะพร้าวถึงคราวช่วยกัน น้ำใจ
จ้องดู
พัน ไม่ลืมบุญคุณ
จ้องดู มีคำว่าดูด้วยนะคะจ้องดู
ฝนตกแดดออกนกกระจอกแปลกใจโผพินบินไป
เรียบร้อยยังคะ
ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าวนกนาวครวญครางพี่มะพร้าวใจกว้างขอพักสักวัน หุยหุย
คำสุดท้ายเรียบร้อยยังคะ พร้อมที่จะเฉลยหรือยังเอ่ย
ฝนตกแดดออกนกกระจอกพัก
จริงหรือเปล่าเอ่ย
พอหายเหนื่อยอ่อนบินจรพายพันขอบใจพี่มะพร้าว
อ้าวคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง คำว่าอะไร ดินสอสะกดอย่างไร ปิง ใครเขียนถูกต้อง เก่งมากเลยรับไปเลย100คะแนน ต่อไป คำที่สอง ออมสินสะกดอย่างไร ออมออมสออินอสินสออะไรครับ ใช่หรือไม่ปิง คำต่อไป อ้าวดอกไม้สะกดอย่างไร ดออกอดอกมอไอไม้ไม่โท ไม้ดอกไม้ คำที่สี่ ห้องนอนสะกดอย่างไร อองอหองไม่โทห้องนออนอนอนห้องนอน ใครคำสุดท้าย คำว่า จ้องดูสะกดอย่างไร จองอจองไม่โท จ้องดออูดูจ้องดู อ้าวใครเสร็จแล้ว ปิดสมุดเดี๋ยวต้นทางคุณครูตรวจด้วย ต้องส่งให้ครูตรวจด้วยนะคะทั้งหมด34เล่ม อ้าวพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว คาถาของฤาษีมีว่าอย่างไร อมเพียง มาเลย กลุ่มที่หนึ่ง เมื่อวานนี้ครูบอกว่า เจ้าอะไร เจ้ากบมันร้องเสียงดัง มันไปเจออะไร เก่งมากที่ตอบได้ อ่ะไปเจอวัวแล้วมันกลับมาบอก พ่อ พ่อก็เลยบอกว่าเอ๊ะ ปกติแล้ว ในหนองน้ำเนี้ย พ่อเนี่ยตัวใหญ่ที่สุดแล้วจะมีอะไรตัวใหญ่เท่าพ่อไหมนะ พ่อก็เลยเป็นไงคะ สูดลมหายใจเข้าไปแล้วก็พองตัว ลูกก็บอกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ใหญ่กว่านี้อีก พ่อเป็นไงคะ พ่อก็บอกเอ๊ะจะมีอะไรใหญ่กว่านี้ล่ะพ่อก็สูดลมหายใจเข้าไปอีกแล้วก็เบ่งออกมา โอ้โห สัตว์ตัวนั้นน่ะใหญ่เท่านี้ได้ไหม ลูกตอบว่าไงคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ใหญ่กว่านี้อีกครับพ่อแล้วพ่อจะทำไงล่ะ พ่อก็สูดลมหายใจเข้าไปอีกเต็มแรงแล้วก็เบ่งออกมาอีก โอ้โหแล้วขนาดนี้ล่ะ ใหญ่เท่าขนาดนี้ไหมลูกตอบว่าไง ไม่ใช่ไม่ใช่ใหญ่กว่านี้อีกครับ เอ๊ะถ้าอย่างนั้น อ้าว พ่อก็ บอกอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ้าตัวนั้นน่ะไม่มีทางจะใหญ่ไปกว่านี้แน่นอนพ่อก็สูดลมหายใจเข้าไปอีก แล้วก็เป็นไงคะ อ๋อ เป่าออกมา ปุ้ม เป็นไง เจ้ากบน้อยบอกโธ่พ่อมันใหญ่กว่านี้มากจริงๆนะครับพ่อ โอ้พ่อก็เลยเป็นไงเอาละทีนี้ละ มันก็เลยแตกเสียงดัง ปังปุ้มออกมาเลยลูกก็ตกใจกระเด็นไปด้วย ในที่สุดเป็นไงคะพ่อมันสามารถเบ่งได้อีกไหม ไม่ได้แล้วเพราะท้องแตกตายเลย นี่คะเจ้ากบก็เลยเป็นไง พ่อกบตายไปเลย นะคะ เขาเลยสอนให้รู้ว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เธอ ยืดแขนออกไปจนสุดก็ไม่มีทางที่จะยาวไปกว่านี้ได้ทำอะไรให้รู้จัก ประมาณตนเอง เห็นไหมคะเพราะวัวตัวมันใหญ่มากกบตัวนิดเดียวมันจะใหญ่เท่ากันได้ไหม ไม่ได้เขาจึงบอกว่าทำอะไรให้รู้จักตัวเองด้วยถ้าทำอะไรเกินตัวก็จะเป็นไงคะ ถึงอันตรายได้เอ้าตบมือให้ใครดีล่ะให้คุณครูคนเล่าแล้วกันนะคะ เด็กๆทำอะไรก็จงอย่าทำเกินตัววันนี้วันเวลานาทีไม่เคยรอใครสระอเป็นสระเสียง
ยาว
สระอจะอยู่ หลังพยัญชนะนั่นเองวันนี้ครูฝากการบ้านกลับไปทบทวนบทเรียนของเราด้วยนะคะครูต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ